สิว ที่หน้าคุณ จะหายภายในสองอาทิตย์เลยนะ ถ้าคุณกินสิ่งนี้สิ่งที่จะแนะนำก็คือโอ้โหหลายคนมีปัญหาเรื่องสิวเนาะแนะนำให้คุณกินนมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้นะกินแค่วันละขวดถึงสองขวดเท่านั้นทำต่อเนื่องไปเหอะทำต่อเนื่องไปสองอาทิตย์แค่นั้นแหละอาการสิวของคุณนะไม่ว่ามันจะเยอะแค่ไหนมันจะค่อยๆยุบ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 ไปนี่นี่คลิปนี้พี่หมอแนะนำสำหรับหลายๆท่านเนาะโดยเฉพาะน้องๆหนูๆสาวๆทั้งหลายนะแนะนำให้ทำตามคลิปนี้เลยนะนี่แหละ สุขภาพถ้าคุณเห็นเบญพชระคุณต้องนึกถึงปัญหาเกี่ยวกับจุกแน่นท้องเสียดชายโครงซ้ายขวาหรือหายใจไม่อิ่มพวกนี้นะวันนี้พี่หมอจะมายกตัวอย่างให้คุณฟังนะมีแม่อยู่คนหนึ่งนะ ได้มีลูกสาวนะอายุยี่สิบกว่าเองอะยี่สิบต้นๆน่ะมีปัญหาเรื่องหายใจไม่อิ่มใจสั่นๆทำอะไรนิดหน่อยมันเหนื่อยมันสั่นแล้วมันทำไม่ไหวไปเลยนะแล้วที่สำคัญลูกก็ยังไม่ได้ทำงานเลยนะ ได้โทรมาปรึกษาแล้วก็ให้พี่หมอให้คำแนะนำปรึกษานะหลังจาก ทำตามคำแนะนำพี่หมาพี่หมอภายในหนึ่งเดือนนะอาการเนี่ยหายได้ดีมากโทรมาขอบคุณแล้วขอบคุณอีกดังนั้นถ้าคุณมีปัญหาดังกล่าวคุณก็สามารถโทรมาปรึกษาพี่หมอได้นะศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก เบญพชระค่ะ